สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะ มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในตอนเช้าๆ ในการใส่บาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ บ่แม่น
ตะเอ๋
สายธรรมะนะครับ ก็สิเป็นทั้ง 10 หมู่บ้านนะครับ เป็นทั้ง 10 หมู่บ้าน ได้นิมนต์พระคุณเจ้าทั้งครับ แต่บ่ทันสะอาดปานใด เพราะว่าซื้อขยะไปบางไหนนั่นนะครับ ยังกิจกรรมหลายอย่างขึ้น โรงงานโรงเรียนอยู่นะครับ เอาไปตามอัตภาพนี่ล่ะ บ่ได้เตรียมปานใด
ผู้นำของบ้าน
อยากพาพี่น้อง
กำลังเจรจาอยู่จ้ะ
นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดมาต่อเนื่องกันมา ก็เนื่องจากนะครับ โรคอันนี้ล่ะ โรคพี่น้องซังกันนี่ล่ะ
พระเพิ่นนั่งอยู่ทางคุณเนาะ
นะครับ มาระบาดอยู่เดี๋ยวนี้ ใช้เฮียนเดียวกันยังบ่ได้เอาหากันอยู่นะครับ การฉีดวัคซีนคือกันนะครับ ผมสิเว้าต่อจักหน่อย ครอบครัวเดียวกันนะครับ มีอยู่หกคน อีกผู้หนึ่งบ่ฉีด ฉีดห้าคนนี่ คนที่หกนี่สิบ่ได้เข้าครอบครัวเด้ครับ จักหน่อยนะครับ เพิ่นดำเนินการมาก็คือเป็นคดีนะครับ เป็นคดีเพราะว่านะครับ ใช้มาตรการ เพิ่นใช้มาตรการตรงนี้มานะครับ ฉะนั้นก็ขอแจ้งเด้อนะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานยังบ่ทันได้รับวัคซีนนะครับ แล้วก็วัคซีนบ่แม่นว่าไปผู้เดียวได้ฉีดโลดนะครับ เพราะว่าเพิ่นรับมานะครับ เพิ่นเปิดปุก เปิดโดสมันเนี่ยก็ต้องได้ฉีดครบแปดคนจังซี้นะครับ ถ้าคนบ่ครบแปดเพิ่นก็บ่เปิดฉีดให้นะครับ แปดคนหรือหกคนประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็แจ้งไปยังบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮา น้องนุ่งลูกหลานนะครับ
ชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง ยะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ จามะ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนตยานุภาเวนะ
เฮาสิเอาหมอลำคณะใด พ่อแม่พี่น้องเฮาคิดได้ ไว้เสนอในที่ประชุมนะครับ เดี๋ยวหมู่ผมปรึกษาหารือกันแล้วก็สิแจ้งพ่อแม่พี่น้องเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าประชุมมื้อใด ประชุมอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องทั้งห้าหมู่บ้านเฮานะครับ ก็มาร่วมประชุมนำกันนะครับ ประธานก็สิเป็นคุณพ่อนายกทั้งสองนายกนะครับ แต่เฮามีสองนายกนะครับ นายกหนึ่งกับนายกอุทัยนะครับ ผู้ผาแดง แล้วก็คุณพ่อนายกคำเขื่อนนะครับ เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูนะครับ เพิ่นก็ยังรับใช้พ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ เฮาก็เบิ่งกันไป พิจารณากันไปนะครับ
ยับเข้าไปอีกครับมัน
สิ่งทุกอย่างนะครับ ผมเฮ็ดงานมานะครับ ได้รับคำปรึกษาจาก
ทิดสม ปู่เอ้ย แงกมาทางพี้นำ
แงกมาทางพี้แน่จ้ะ นี่หล่นละบาดนี่ไปไสเนาะ
แงกบ่ไหวแล้วปู่
ไปเนาะ ผู้ถือนี่เนาะ โอ้ย เหี่ย
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้นะ เพิ่นสิกลับมาอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวเพิ่นสิกลับมาใหม่ เพิ่นสิกลับมาใหม่ ไปเดียวกัน
แม่นบ่ล่ะ
ครับ เดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวบ้าง บ้าง เดี๋ยวผมเขียน ใช่แล้ว เพิ่นบอกว่าสิกลับมาอีกอยู่
คนตั้งหลาย คนสิมา พยายามสังสรรค์ให้อยู่ในขอบเขต โดยเฉพาะมาตรการป้องกันโควิด จากทางจังหวัด จากทางอำเภอ พวกเฮาได้นำไปปฏิบัติ อย่าให้มีติดมีระบาด
พี่นี่กะไปตักบาตรเทโวอยู่ในหมู่บ้านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกๆ ปีของหมู่บ้านของพี่นี่ก็สิจัดงานนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ 2 ปีที่แล้วไม่ได้จัดเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องคะ แฟนพี่นี่ก็ไปคือกัน เพิ่นนับถือศาสนาพุทธค่ะ พี่นี่เว้าแฮงบ่ได้ เพราะว่าสามีนั่งสมาธิอยู่ เพิ่นไปรับพรมาจากพระ เพิ่นก็เลยอยากต่อเนื่องค่ะ เนี่ย กำลังอยู่ในห้องพระ พี่นี่เว้าแฮงบ่ได้ค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับครอบครัวพี่นี่เนาะ แต่ว่าปีนี้พี่นี่บ่เฮ็ด พี่นี่ให้หลานเฮ็ด แล้วก็พี่นี่ก็เป็นทุนในการจัดปีใหม่ แฟนพี่นี่เป็นทุนในการดื่มเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มของเด็ก โค้กอิหยังไปจั่งซี้ค่ะ แล้วก็พี่นี่เมื่อยเนาะ ต้องเตรียมงานต้องหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเมื่อยค่ะ คนอื่นบ่ได้มาเมื่อยนำเฮาเด้พี่น้อง คนอื่นเพิ่นก็มานั่งสังสรรค์มากินมาดื่มนำซื่อๆ ตอนเย็นสิเป็นหยังพี่นี่บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่ กับข้าวสิมีหยังแหน่ ก็มีการจับของขวัญให้กันนำค่ะพี่น้องค่ะ ครอบครัวละหนึ่งสิ่ง ครอบครัวละหนึ่งอย่างที่จะไปจับของขวัญ จับฉลากของขวัญกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็ขออวยพรให้ทุกๆ FC เก่า FC ใหม่นะคะ ให้มีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบาน รับสิ่งใหม่ๆ ของปีสิมาเนาะค่ะเนาะ สิ่งบ่ดีทั้งหลายก็ถิ่มไปในปีเก่าค่ะ พี่นี่ขออวยพรให้ทุกๆ คนแฮปปี้ แฮปปี้เด้อจ้ะเด้อ วันปีใหม่ ภาษาฝรั่งเศส ปีใหม่ ภาษาฝรั่งเศสว่า Nouvelle année ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย